ชื่อสมคิดเจนค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ ตอนนั้นอายุครรภ์หกเดือน รู้สึกว่ามีน้ำสีขาวไหลออกมาจากทางช่องคลอด มันเหมือนน้ำปัสสาวะ แต่ก็ แปลกตรงที่ว่าไม่สามารถหยุดได้ ไม่สามารถกลั้นได้ ก็เลย รีบอาบน้ำแล้วก็ โทรมาที่โรงพยาบาล หลังจากตรวจเช็คคุณหมอก็บอกว่าน้ำที่ไหลออกมามันไม่ใช่น้ำปัสสาวะเป็นน้ำคร่ำมันไม่ใช่แค่รั่ว มันแตกเลย หนึ่งคืนผ่านไปน้ำคร่ำแทบจะไม่เหลือแล้ว คุณหมอก็เลยแจ้งว่าต้องผ่าคลอดด่วน เพราะว่าลูกมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิต แล้วก็คุณแม่เองก็มีสิทธิ์ที่จะมีการติดเชื้อ ครอบครัวที่อยู่ในกรุงเทพเขาก็มองว่าน่าจะ refer ไปที่กรุงเทพดีไหม แต่ก็ไม่มีโรงพยาบาลตอบรับ คุณหมอก็ทำการตรวจน้ำคร่ำอีกทีนึง แทบไม่เหลือแล้วก็ต้องผ่าที่นี่ คุณหมอ NICU เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากผ่า
เข้ามาพูดคุยถึงเรื่อง
ยอมรับทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น คือตอนนี้เราต้องเอาชีวิตลูกกับตัวเราเองไว้ก่อน ครั้งแรกที่ลงมาเห็นลูกนะคะ มันรู้สึกกลัว เพราะว่าไม่เคยเห็นเด็กตัวเล็กขนาดนี้ ไม่เคยเห็นของจริง ก็เห็นลูกมีสายเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเครื่องมือช่วยชีวิตเยอะมาก เราแทบไม่กล้าหวัง ไม่กล้าคิดว่าลูกเราอ่ะจะจะรอด ก็ได้แต่ตั้งสติทบทวนกับตัวเองว่าเราจะทำยังไงในเมื่อลูกเราเป็นอย่างนี้ ก่อนหน้านั้นนะก็ร้องไห้ไปเยอะแล้ว พอมา เยี่ยมน้องก็ก็ไม่ร้องไห้ เพราะว่าเราต้องเข้มแข็งเพื่อเราจะได้เป็นที่พึ่งของเขา ตอนนั้นน้องก็น้ำหนักตัวยังขึ้นไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่สามารถดูดนมแม่ได้ ก็คือให้ทางสายแล้วก็มีการเอานมแม่ไปป้ายตรงเหงือกของน้อง เหมือนเป็นการแปรงฟันให้น้อง ตอนนั้นก็เริ่มมีความหวังว่าน้องอ่ะจะต้องรอดแน่นอน เราค่อนข้างจะมั่นใจกับทีมคุณหมอได้มาเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ในแผนก NICU เรา รู้ว่าทุกคนมืออาชีพแล้วก็ ดูแลลูกเราอย่างใกล้ชิด เปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งเลยที่ที่ดูแลลูกของตัวเอง คือเรามีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสตลอดว่าเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งสีผิวเหมือนเด็กปกติ น้ำหนักตัวก็ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้เรารู้สึกมีความหวังว่าลูกเราต้องรอด ด้วยความที่ว่าน้องคลอดตอน หก เดือน อายุครรภ์ค่อนข้างน้อย แล้วก็มีการใช้ออกซิเจนค่อนข้างนาน ตรงนี้มันจะมีผลต่อตาของน้อง คุณหมอต้อง follow up หลายๆ ครั้ง เพราะว่าน้องจะมีปัญหาเรื่องจอประสาทตาที่เจริญได้ไม่เต็มที่
นี่ก็ดูเส้นเลือดมันดูเป็นแบบเด็กโตขึ้น
อยากฝากถึงครอบครัวที่กำลังประสบปัญหานี้ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องตั้งสติ แล้วก็พยายามมาหาคุณหมอให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเราจะแก้ไขได้ทันท่วงที เครื่องมือทุกอย่างค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็มีคนมาใช้บริการเยอะ ทำให้เราคิดว่ายังไงลูกเราก็ต้องผ่านพ้นไปได้ในวิกฤตอันนี้ คือเรามีความเชื่อมั่นว่ายังไงลูกเราก็รอด ทุกครั้งที่มาใช้บริการที่นี่เรารู้สึกถึงความ อบอุ่นใจปลอดภัยทุกครั้ง อยากจะพูดอะไรที่มากกว่าคำขอบคุณนะคะ คือขอบคุณทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ดูแลน้องตั้งแต่ คลอดยันสามเดือน คือเราไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด คือจากที่เด็กไม่ถึงหนึ่งกิโล เราสามารถที่จะมีชีวิตรอดได้ แล้วก็เกือบแลดูเหมือนเด็กปกติแล้ว เป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อมาก